สวัสดีค่ะมาช่อง Make MYDIEW วันนี้จะมา reaction วงนี้เธอ CIX กลับมาอีกแล้วเธอ comeback อีกแล้ว หนุ่ม CIX บอกเลยว่ากลับมารอบนี้เป็นการกลับมาที่เปลี่ยนภาพลักษณ์เปลี่ยนลุคอีกแล้วเธอ หลังจากรอบที่แล้วน้องๆ comeback กับ Jungle ก็คือเดินเข้าป่าแบบว่า oh my god MV มีความหฤหรท่าเต้นคือแบบโอ้โหเย้ายวนจิตใจมากเธอท่าเต้นมีความเป็น sex appeal สูงมากเพลงนั้นแล้วด้วยเพลงนั้นที่จะมีความรู้สึกว่าดนตรีอ่ะมันมีความบิวอารมณ์ค่อยๆค่อยๆบิวแล้วตรงจังหวะที่แบบตื้อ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 อะไรอย่างเงี้ยเธอโอ้ยชวนแบบว่าเลื้อยตามพี่ๆเขามากเลยเธอไม่ใช่แค่ท่อนเรือนะท่อน run อยากจะวิ่งเข้าไปเต้นกับพี่ๆเขาเลยคือเพลงมันมีความสนุกกุกกุกมากเธอ ซึ่งกลับมารอบนี้จะบอกว่าฉีกแนวอีกแล้วเธอ เป็นการฉีกที่แบบว่าแบลลืมมากเธอแค่ดูภาพ teaser ของแต่ละคนสิ จินยอง BX คยอนซอกยงฮีแล้วก็ซึงฮุนแบลหวานใสมากตอนแรกฉันคิดว่าโอ้ยเพลงมันจะแบบแบลเลยใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยพอได้ดู teaser เพลงไปเสร็จปุ๊บก็รู้ว่าอ๋อก็ไม่ได้แบลลืมขนาดนั้นมันมีความแบบสนุกสนุกเต้นเต้นได้แต่แค่ภาพ teaser อะ
ภาพนิ่ง teaser แค่หลอกเราเฉยๆว่าแบบเพลงนี้ต้องหวานจ่อยแบวลืมแน่ๆแต่พอได้ฟัง preview เพลงก็รู้สึกว่าเออเพลงก็ไม่ได้หวานขนาดนั้นเพราะฉะนั้นอย่ารอช้ามาดูเพลงใหม่ของ CIX กับเพลง Cinema ดีกว่าเธอดูดีกว่าค่ะ
อืม ซี ไนน์ Entertainment โอ้โอ้โอ้ เปิดมาเป็นแบบเป็นภาพฟิล์มอ่ะโอ้ พี่จินยองผมตรงนี้น่ารักมากสีชมพู เอาจริงๆปะ พี่จินยองเป็นคนหนึ่งที่ทำสีไหนก็รอดหน้าหวานมาก โอ้ยยอนซอกหล่อ เปล่าบอกว่าจะบอกว่าพี่ BX มาลุคเนี้ยแล้วน่ารักมากเพราะจริงๆเราเห็นพี่แกในลุคเท่ๆมาตลอดพอเจอลุคนี้แบบน่ารักยงยีทำผมดัดคือแบบ แบลว่าน่ารัก มาสิมา ท่อนนี้เป็นท่อนที่ในใน teaser ฟังปุ๊บรู้สึกว่าโอ๊ยเพลงเนี้ย ต้องเพราะเพราะแน่ๆพอฟังจริงก็แบบ hook ดี น่ารักอะจริงอ่ะ โอ้ย BX หล่ออ่ะ มาลุคนี้แล้วคือแบบ ใจน้องคือแบบไม่ไหวจริงดีมาก พี่ยงฮีน่ารัก ชอบท่อนแบบ Cinema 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 ดีมาก พี่เอกหล่อมาก หล่อมากลูก หล่อ เค้กผมดำแล้วทำผมทรงนี้คือน่ารักมาก Cinema Cinema ชอบอ่ะ ชอบท่อน Cinema มากฟังแต่ teaser คือหลอนหูติดหูแล้วอ่ะ โอ้ยทรงน่ารัก จบแล้วเหรอจบเร็วมาก โอ้ยดี เธอชอบมาก เมื่อกี้ตอนดูรู้สึกว่าแบบฟังเพลินๆอ่ะ อ้าวจบแล้วเหรอ มันมีความสดใสที่แบบแตกต่างจากเพลง comeback ก่อนๆมาก บอกเลยว่าเป็นการฉีกแนวมากๆเลย รู้สึกว่าเพลงเนี้ยน้องๆอ่ะได้มีการโชว์ศักยภาพทางด้านเสียงร้องมากขึ้นไปอีก
เพราะเพลงเก่าๆที่ผ่านมาจะเป็นการเน้นเต้นแล้วก็เน้นโชว์ performance
แต่เพลงเนี้ยเบาสบายฟังใสๆเบาๆเพลินๆ เมื่อกี้คือฟังแล้วเพลินยิ้มตาม
ยังไม่ทันที่แบบว่าจะเอ่ยปากพูดชมคนไหนใดๆเลยเยอะแยะอะไรอย่างเงี้ย
ก็คือแบบเพลงก็จบแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยจบเร็วไปไหมอะคือมีความอินแบบว่าฟังสบายๆยิ้มยิ้มมีความสุขกับเพลงอะ
ถือว่ามารอบเนี้ย mood and tone เพลงอะ feel good และดีมากก่อนนะก็รู้สึกว่าเวลา CIX มาในแนวที่แบบเต้นๆหรือว่าโชว์ performance อะก็ว่าดีแล้วนะพอมารอบเนี้ยเฮ้ย feel good ก็ทำได้ดีเช่นกันเธอเว้ยชอบมาก
ลอง search เพลง Cinema ของ CIX ฟังใน YouTube ดูบอกเลยว่าเพราะมากๆ นี่แนะนำให้ทุกคนฟังเลยนะเธอ และอย่างหนึ่งคืออย่างที่บอก
ตรงเนี้ยเรามี main ถึงสามคนที่ผู้ชายออกแนวกูมีทั้งผู้ชายดอกไม้อะไม่ว่าจะเป็นยงฮีซึงคุณหรือฮยอนซอกอะสามคนนี้คือแบบเป็น type เรามาก และมา look เนี้ยทั้งบีเอก็จินยองคือน่ารักโดนใจฉันเหมือนกันนะเธอรอบนี้คือแบบกุ้มกิ่มหัวใจทุกคนดีหมดเลยอะ
เพราะฉะนั้นฝาก CIX ด้วยนะเธอสวัสดีขอบทุกคนมากค่ะที่ตามช่องเราแล้วก็คลิปหน้าเดชั่นวงใหม่เลยติดตามสวัสดีขอบคุณทุกคนมากค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ